ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ เราจะมีความรู้สึกอย่างไร มาดูชีวิตของชายคนหนึ่งไม่สามารถที่จะมองเห็นตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆ จากนั้นก็สูญเสียการมองเห็น แต่ชีวิตของเขากลับแปลเปลี่ยนทำให้ส่วนอื่นในชีวิตของเขานั้นพัฒนาจนอยู่ในระดับโลก พร้อมกันนั้นเราจะมาเรียนรู้ว่ามีใครสักคนหนึ่งไหมที่สามารถมองเห็นเราทุกคน เจ็ดพัน ล้านคน และสามารถได้ยินเสียงของพวกเราทั้งโลกนี้ว่าเราพูดอะไรเราอ้อนวอนอะไร วันนี้เรื่องราวดีๆพบกันในโซพลัสครับ เนื่องจากภาวะโควิด สิบเก้า ได้สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงกับประชาชนอิตาลี มีชายคนหนึ่งที่ชื่ออันเดรีย โปเชลีซึ่งเป็นนักร้องตาบอด และได้เห็นถึงความยากลำบากของคนในชาติ จึงตัดสินใจที่จะทำคอนเสิร์ตในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง เมษายนเมื่อปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งได้ทำไลฟ์คอนเสิร์ตกลางกรุงมิลาน เพื่อผู้คนสามารถที่จะชมได้ทั่วโลก เปิดทำการแสดงในชื่อ Music for Hope ที่มหาวิหารเมืองมิลาน โดยไม่มีผู้ชมเลยแม้แต่คนเดียวเนื่องจากในเทศกาลอีสเตอร์ ปกติผู้คนชาวคริสต์จะมารวมตัวกันเพื่อไปโบสถ์และทำพิธีทางการศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงอีสเตอร์ แต่ไม่สามารถที่จะไปได้ เขาจึงแสดงสดผ่านการไลฟ์สตรีมทางช่อง YouTube เพื่อส่งความสุขให้กับคนทั่วโลกในเทศกาลสำคัญ อันเดรียคือนักร้องและนักแต่งเพลงคลาสสิกชาวอิตาเลียนวัย หกสิบเอ็ด ปี เขาคือตำนานที่ยังมีชีวิต นี่คือนักร้องโอเปร่าผู้ผสมผสานมิติของเสียงเพลงคลาสสิกเข้ากับดนตรีหลายแขนงได้อย่างลงตัว และสิ่งมหัศจรรย์ในตัวของเขาก็คือเมื่ออายุได้ สิบสอง ปี เขาประสบอุบัติเหตุขณะเล่นฟุตบอลทำให้เขาตาบอดทั้งสองข้าง มองเห็นได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สายตาไม่มีปัญหากับดนตรีแม้แต่นิดเดียว การมองเห็นหายไป แต่ก็มีเสียงจากปากและทักษะจากการได้ยินจากหูเข้ามาเพิ่มเติมทำให้อันเดรียสามารถที่จะเป็นอัจฉริยะด้านดนตรีคลาสสิก เขาชนะการแข่งขันร้องเพลงตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี เด็กหนุ่มฉายแววมาตั้งแต่วัยกระเตาะ จนตอนนี้เขาเดินผ่านข้ามจุดโหดร้ายที่สุดของชีวิตและมาไกลได้มากแล้ว อันเดรียคือหนึ่งในนักร้องสายคลาสสิกที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในโลก กวาดรางวัลมามากมายหลายเวทีทั้งแกรมมี่ลูกโลกทองคำ เข้าชิงออสการ์รวมถึงคว้ารางวัลบันทึกสถิติกินเนสกับอัลบั้ม Secret Arias ที่ทะยานขึ้น top chart อย่างรวดเร็วหลังปล่อยออกมาเพียงไม่นาน นอกจากนี้เขายังร่วมในอีเวนต์สำคัญระดับโลกมากมายหลายครั้ง ทั้งการประทับรอยบนทางเดินเกียรติยศแห่งฮอลลีวูด Walk of Fame และเปิดการแสดงสำคัญในช่วงเทศกาลฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบ ณ ประเทศแอฟริกาใต้เป็นต้น ชื่อเสียงของอังเดรียขจรกระจายไปกว้างกว่านักร้องในสายด้วยกันอย่างมากเลยทีเดียว เขาจึงให้สัมภาษณ์กับ New York Post ว่าผมเป็นนักร้อง ฉะนั้นการร้องเพลงคือการลงมือปฏิบัติที่ดีที่สุดในยามช่วยเหลือผู้คนในยามยากลำบากเช่นนี้ และมหาวิหารกลางกรุงมิลานเป็นสถานที่สำคัญของศาสนาเรา เขาคือตำนานผู้ยังมีลมหายใจที่พร้อมช่วยเหลือทุกคนเสมอแม้เขาจะตาบอด และสามารถส่งผ่านพลังได้เพียงการร้องเพลง อย่างที่เซเลนดิออนเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าพระเจ้าท่านเปล่งเสียงร้องเพลง ท่านต้องมีเสียงเหมือนอันเดรียโบเชลีมากๆ และอีกหลายๆคนเองก็เคยบอกว่าเสียงของอันเดรียคือเสียงที่ไพเราะงดงามที่สุดในโลก และนี่คือเรื่องราวของคนที่ตาบอดตั้งแต่อายุ สิบสอง แต่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ในระดับโลกและได้การยอมรับ เรากลับหันมามองดูว่าในโลกนี้ทั้งใบ ประชากรมากมาย เจ็ดพัน กว่าล้านคน จะมีใครไหมที่สามารถมองเห็นเรา และได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะพูดอยากจะระบายและอยากจะอ้อนวอน พระวจนะของพระเจ้ามีคำตอบครับ เพราะว่าพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเฝ้าดูคนชอบธรรม และพระกันของพระองค์สดับคำอ้อนวอนของพวกเขา แต่พระพักตร์ของพระองค์ต่อสู้กับคนเหล่านั้นที่ทำชั่ว For the eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are attentive to their prayer. But the face of the Lord is against those who do evil. และนี่คือสิทธิพิเศษของทุกคนที่ถูกเรียกว่าเป็นคนชอบธรรม และหากว่าชีวิตของเราวันนี้เรามีความรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เป็นคนชอบธรรม เราเปิดโอกาสให้พระเจ้าเข้ามาที่จะชำระล้างกระทำให้เราเป็นคนชอบธรรม และพระองค์ก็สัญญาไว้ว่าพระองค์มองเห็นเราในทุกย่างก้าวและทรงฟังเราในทุกเรื่องราวที่เราร้องอ้อนวอนและทูลขอพระองค์ พระองค์ทรงบอกว่า พระองค์ทรงเฝ้าดู นั่นแสดงว่าพระองค์ไม่ละสายตาจากชีวิตของเรา ทุกย่างก้าวที่เราดำเนินไป แม้ว่าย่างก้าวนั้นบางครั้งอาจจะตกไปในหลุม อาจจะทำให้ข้อเท้าเราแพลง หรืออาจจะทำให้ชีวิตของเราในเส้นทางนั้นลำบาก แต่พระองค์จะไม่ยอมละสายตาจากชีวิตของเรา พระองค์ทรงสนใจและระวังภัย และทุกครั้งที่มีสิ่งเกิดขึ้น พระองค์ดูจังหวะที่เหมาะสมที่จะเข้ามาดูแลชีวิตของเราในช่วงที่จำเป็นและก็ในช่วงที่สำคัญ และสิทธิพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือพระองค์ทรงบอกว่าพระองค์ทรงฟังเสียงคำอ้อนวอนของเราทุกคน นั่นแสดงว่าพระเจ้าสนพระทัยในชีวิตของเราอยู่เสมอ ไม่เพียงที่จะมองชีวิตของเราว่าเดินทางไปอย่างไร แต่ทุกครั้งเมื่อมีปัญหาพระองค์ทรงฟังเรา ฉะนั้นเมื่อเป็นดังนี้พระเจ้าเปิดโอกาส และเราควรที่จะรับโอกาสนั้น และเราควรที่จะใช้โอกาสนี้ที่จะบอกเรื่องราวชีวิตของเราหรือว่าอ้อนวอน ทูลขอในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราต่อพระองค์ เพราะว่าพระเจ้าทรงฟังทุกคำอ้อนวอนของเรา และพระเจ้าอาจจะไม่ได้สัญญาว่าในเส้นทางเดินชีวิตของเรานั้นจะราบรื่นและราบเรียบไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคใดๆ พระเจ้าไม่ได้สัญญาว่าทุกเส้นทางที่เราเดินนั้นเราจะไม่ร้องไห้ เส้นทางที่เราเดินนั้นจะปลอดภัยไม่มีใครมารบกวนชีวิตของเรา แต่ถึงกระนั้นพระเจ้าก็สัญญากับเราชัดเจนว่าเราไม่ต้องกลัวเนื่องจากพระองค์ทรงมองเห็นเราทุกคน และพระองค์ทรงได้ยินทุกเสียงที่ร้องกับพระองค์แม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหามากมายก็ตาม พระเจ้าเป็นผู้สัพพัญญู ฉะนั้นวันนี้เป็นข้อยืนยันกับเราทุกคนว่าพระองค์ทรงเฝ้าและมองเห็นเราในเวลานี้ และพระองค์ทรงได้ยิน แม้กระทั่งเราอาจจะไม่เคยมีโอกาสที่จะเปล่งสิ่งเหล่านั้นออกมา มันซ่อนอยู่ในใจของเรา พระเจ้าก็ทรงทราบ เราจะไม่กลัว เราจะไม่ตระหนก เราจะไม่พูดต่อว่า เราจะไม่บ่น เราจะไม่หมดความหวัง และมีกำลังกายกำลังใจในทุกๆวัน ชีวิตของอันเดรียโบสลีก็เป็นบทเรียนที่น่าเรียนรู้ แม้กระทั่งเขาตาบอดตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี คนส่วนใหญ่ก็คงที่จะปรับตัวยาก แต่เขาสามารถที่จะใช้สิ่งเหล่านี้กลับไปพัฒนาในสิ่งที่มีในส่วนที่เหลืออยู่ จนทำให้เขาสามารถขึ้นมาอยู่ในระดับโลก ดังนั้นวันนี้บทเรียนนี้ก็น่าจะเป็นอีกอันหนึ่งที่จะเสริมกำลังใจให้กับเราว่าแท้ที่จริงแล้ว ในเวลานี้เราทุกคนมีดีเหลืออยู่ในชีวิตมากมาย ดังนั้นขอให้เราที่จะเริ่มต้นใช้สิ่งที่เรามีใช้ความสามารถที่เราได้ ใช้ skill ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสำรวจแล้วเราสามารถที่จะเดินไปได้ไกลกว่านี้ และเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าชีวิตของท่านทุกคนในวันนี้จะเป็นวันที่เริ่มต้นใหม่ เต็มไปด้วยพลัง เต็มไปด้วยความสามารถ เต็มไปด้วยความมั่นใจว่าฉันมีสิ่งดีๆในชีวิตเหลืออยู่อีกมากมายมหาศาล และพระเจ้าก็จะเป็นเพื่อนเรา เฝ้าดูเราและเดินไปกับเราในทุกที่และได้ยินในสิ่งที่เราพูดและร้องขอเสมอ ขอพระคุณพระพรและความรักของพระเจ้าอยู่กับพี่น้องทุกท่านและมีความสุขในชีวิต วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ